สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ที่ใช้ทบทวนความรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ทุกเนื้อหารายวิชา มาเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ สื่อการสอนออนไลน์ด้วยเว็บไซต์ h ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี ครูทุกคนทำได้ครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachDent Share นะครับ ในวันนี้ครับพาทุกท่านย้อนกลับมาที่เว็บไซต์ h ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี หลังจากที่ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่านานเท่าไหร่ก็ประมาณ หนึ่ง ปี สี่ เดือนนะครับ ที่ TeachDent Share เนี่ยเคยมาเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ h ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี เพราะตอนนั้นเนี่ยมีสื่อหนึ่งนะครับที่ยอดฮิตและดังมากๆนะครับ หลายๆท่านอาจจะจำได้ นั่นก็คือวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ในเว็บไซต์ h ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี ครับ แต่พอมีคนรู้จักเยอะขึ้น ระบบแบบฟรีๆเนี่ยก็ปิดไปเฉยเลยครับ แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่านึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรนะครับ ก็เลยลองย้อนกลับมาที่เว็บไซต์ h ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี ก็เลยมาเจอสื่ออยู่ สาม อันครับ น่าสนใจทั้ง สาม อันเลย แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะขอนำเสนอ หนึ่ง เรื่อง หนึ่ง อันก่อน นั่นก็คือสื่อที่เลือกรูปภาพเพื่อตอบคำถามนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างและวิธีการนำไปใช้ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย ต้องขออนุญาตแบบนี้นะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะไม่พาไปเรียนรู้ถึงการสมัครนะครับ ใครอยากเรียนรู้ถึงการสมัครก็กดที่ตัว i มุมบนขวาตรงนี้ได้นะครับ ของคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิธีการสมัครลองกดไปดูคลิปนะครับ หรือจะลองไปสมัครเองก็ได้ ซึ่งไม่ยากเลยครับผม หลังจากที่เราเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ My Account นะครับ คลิกตรง My Account หนึ่งครั้ง ใครที่เป็นสมาชิกใหม่ก็จะไม่มีเกมอะไรขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเกมเดิมที่ผมเคยสร้างไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ทดลองสร้างเมื่อวันนี้ด้วยนะครับผม หลังจากที่เรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่แท็บเมนู Content ครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า Create New Content หนึ่งครั้ง ซึ่งในตอนนี้นะครับมีสื่อออนไลน์นะครับ หรือว่าเรียกว่าเกมก็ได้อยู่ทั้งหมด สาม เกมด้วยกัน แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้ถึงการสร้างสื่อที่ชื่อว่า Image Choice นะครับ Image Choice ในลักษณะแบบนี้ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาในสื่อที่เราต้องการจะสร้างแล้วนะครับ ในที่นี้ก็คือ Image Choice เราจะเจอกับภาษาอังกฤษที่เขียนว่า Create Interactive Content นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ในส่วนของการสร้าง ซึ่งในส่วนสำคัญเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นดอกจันสีแดง นั่นหมายถึงว่าข้ามไม่ได้หรือปล่อยว่างไม่ได้นะครับ ในส่วนของไตเติลนะครับ ผมก็จะใส่ข้อคำถามลงไป ซึ่งผมจะใส่ข้อคำถามว่าจากรูปภาพข้อใดบ้างคือสัตว์น้ำนะครับ question ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากใส่ในส่วนของ title แล้วก็ question เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะขยับมาดูในส่วนของ available option นะครับ available option ตรงนี้ เราก็จะกด add รูปภาพเข้ามาครับ ในที่นี้ผมก็จะ add รูปภาพเข้ามาในลักษณะแบบนี้ เริ่มต้นจากสัตว์บกก่อนนะครับ ผมก็จะผสมกันระหว่างสัตว์บกกับสัตว์น้ำนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วกด open ในส่วนของทางเลือกนะครับ หรือว่า alternative text เนี่ย เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ในที่นี้ผมจะใส่เป็นกวางนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสัตว์น้ำนะครับ เราก็จะปล่อยว่างไว้เพราะว่าข้อนี้ไม่ถูกต้อง หลังจากนั้นผมจะ add เข้ามาอีกนะครับ add เข้ามาตรงนี้นะครับ เอาเป็นฉลามก็แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้ว่าฉลาม ขออนุญาต add สักห้ารูปภาพก็แล้วกันนะครับ แน่นอนครับ ฉลามเป็นสัตว์น้ำ ข้อไหนที่เราต้องการกำหนดให้ถูกต้องเนี่ย เราจะติ๊กถูกในส่วนของ correct นะครับ ก็คือถูกต้อง แล้วค่าตั้งต้นเนี่ยจะมี สอง อันนะครับ ให้เราใส่รูปภาพเข้าไป แต่เราสามารถกดเพิ่มได้ในส่วนของ add option ครับ อ่า ผมก็จะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ โอเค อันนี้เป็นม้านะครับ ต่อไปก็ add option เพิ่ม แล้วก็ขออนุญาตเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับปลาวาฬนะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่งรูปภาพ อ่า ปลาวาฬก็เป็นสัตว์น้ำก็คลิก collect นะครับ แล้วก็อีกอันนึงขอเป็นม้าน้ำก็แล้วกันนะครับผม โอเค สามารถใส่ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาเลยนะครับ เว็บไซต์นี้ค่อนข้างสร้างง่าย แล้วก็สนับสนุนหรือว่า support ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม กด collect นะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ มีการตรวจสอบใส่ข้อที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกดไปที่ปุ่มด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า save ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆเนี่ย ขออนุญาตไม่ตั้งค่าก็แล้วกันนะครับ ผมจะกด save เลยนะครับ เมื่อกด save แล้วก็จะได้สื่อออนไลน์ที่สร้างโดยใช้เวลาไม่ถึง สาม นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราเตรียมเนื้อหาไว้แล้ว ก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะส่งไปให้นักเรียนเล่นได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ แต่อาจจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงตรงที่ว่านะครับ เวลาเด็กๆเล่นแล้วเนี่ย ตัวระบบเองเนี่ยไม่สามารถเก็บคะแนนเข้ามาให้ครูเห็นได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการทบทวนความรู้นะครับเฉยๆก็ได้ หรือคุณครูมีบทเรียนมีคลิปวิดีโอนะครับ แล้วอยากให้เด็กๆเป็นการทบทวนความรู้ ที่สามารถเห็นผลคะแนนแบบเรียลไทม์ได้เลยเนี่ย ก็สามารถใช้สื่อตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันนะครับ จากรูปภาพข้อใดคือสัตว์น้ำนะครับ ผมก็จะคลิกคลิกคลิกนะครับ แล้วกดปุ่มเช็ค ก็จะเห็นถูกในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะกด reload ได้ นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดทำผิดก็ จะขึ้นเฉลยมาให้เห็นด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ ขึ้นเฉลยมาให้เห็น เด็กๆก็จะเห็นแบบเรียลไทม์ได้นะครับผม ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดต้องการจะส่งให้เด็กๆเล่นเนี่ยทำยังไงนะครับ คุณครูก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ลิงก์ของเว็บไซต์ แล้วก็เปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็ ทำการให้นักเรียนเนี่ยเข้านะครับ ไปเจอเกมที่คุณครูสร้าง แล้วก็สามารถที่จะนำไปเล่นได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะไปแปะใส่เว็บไซต์นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ iframe ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นอีกสื่อหนึ่งที่สร้างง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการทบทวนความรู้ได้ โดยที่มีขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แวะเวียนมาไว้เท่านี้ครับ ในวันศุกร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใครเห็นว่าพอจะเป็นประโยชน์แล้วสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็ลองสมัครสมาชิก แล้วก็เข้ามาสร้างดูนะครับ เดี๋ยวอีกสองคลิปข้างหน้า อาจจะพามาเรียนรู้ถึงการสร้างสื่ออีกสองอันที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูนะครับผม ดูคลิปนี้จบแล้วถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียว ส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วย กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวีดัส สวัสดีครับ